โลกเตรียมตัวสำหรับการเปิดตัวสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนที่น่าตื่นเต้น OPPO Find X9 Pro vivo X สามศูนย์ศูนย์ และ realme GT 8 Pro พร้อมเข้าสู่ตลาดโลกแล้ว หลังจากผ่านการรับรอง BIS ในอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ทำไมแบรนด์เหล่านี้ถึงเลือกเปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกัน และสิ่งนี้จะส่งผลต่อตลาดสมาร์ทโฟนอย่างไร ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ผู้บริโภคจะได้พบกับการเปิดตัวสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนอย่างเปี่ยม พร้อมทั้ง OPPO Find X เก้า Series vivo X สามศูนย์ศูนย์ Series และ realme GT 8 Series ซึ่งไม่ใช่แค่การเปิดตัวในจีนเท่านั้นแต่ยังมีการเคลื่อนไหวอย่างมากในตลาดโลกด้วย โดยเฉพาะในอินเดีย ซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดสมาร์ทโฟนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว รายงานล่าสุดบ่งชี้ว่า OPPO Find X เก้า Pro โมเดล ซี พี เอช สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด vivo X สามศูนย์ศูนย์ โมเดล V สองพันห้าร้อยสิบสี่ และ realme GT 8 Pro โมเดล ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสองหนึ่งศูนย์ ได้รับการรับรองจาก BIS Bureau of Indian Standards แล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าสมาร์ทโฟนเหล่านี้พร้อมเข้าสู่ตลาดอินเดียในอนาคตใกล้ๆนี้ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ทั้ง OPPO Find X เก้า Pro และ vivo X สามศูนย์ศูนย์ คาดหวังว่า จะเป็นสมาร์ทโฟนแรกในโลกที่ใช้ชิป MediaTek Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นชิปเซ็ตล่าสุดที่มีประสิทธิภาพสูงขณะที่ realme GT 8 Pro ก็ไม่แพ้กันเมื่อได้รับการยืนยันว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแรกในอินเดียที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูงจาก Qualcomm คำถามที่น่าสนใจคือ การเปิดตัวสมาร์ทโฟนเหล่านี้ ในช่วงเวลาเดียวกันจะส่งผลต่อตลาดอย่างไร จะมีการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นอีกหรือไม่ และผู้บริโภคจะได้ประโยชน์อะไรจากการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเหล่านี้ สำหรับ realme GT 8 Pro คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนตุลาคมนี้ และตามด้วยการเปิดตัวในจีน ตามมาขณะที่ OPPO Find X เก้า Pro และ vivo X สามศูนย์ศูนย์ คาดหวังว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวที่น่าติดตามอย่างมาก คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเหล่านี้ คุณคาดหวังอะไรจากสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนเหล่านี้ มาแชร์ความคิดเห็นกันในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้